เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมคลิปเสียงหายครับใช่เลยครับผมเยี่ยม เดี๋ยวอัปเดตนิดนึงนะครับผมในส่วนของมาฟังประเด็นข้อสงสัยที่กลต.ออกมาชี้แจง zipmex นะสิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินได้ฟังมานะครับผมเลขาธิการนะครับผมได้กล่าวว่านะครับผมส่วนหนึ่งก็คือ ทาง zipmex ที่ไปยื่นฟ้องยื่นล้มละลายนะครับผมกับตัวของศาลสิงคโปร์นะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ หลักเขตแดนไทยนะครับผมแต่ปัญหาก็คือว่าไอ้เงินที่ไปลงทุนเนี่ยใน zipup เนี่ยมันคือเงินของคนไทยนะครับผม จากการคาดคะเนเนี่ยสิงคโปร์ไม่ได้ลงทุนใน zipmex เยอะขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็เมื่อการไปยื่นอย่างนั้นเนี่ยผู้เสียหายที่ไปยื่นไม่ทันเนี่ยจะเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับผมตอนนี้ต้องรอฟังความชี้แจงนะครับผมจาก zipmex นะซึ่ง zipmex ชี้แจงมาว่า แถลงการจากหลังกลต.พูดนะครับเขาบอกจะทำตามกลต.ที่บอกทุกอย่างนะครับผมแต่ความไม่ชัดเจนในสิ่งนี้เนี่ยทำให้เรารู้ว่าบริษัทนั้นอาจจะไม่ได้มอง คนที่เสียหายนะผมเป็นคนเสียหายจริงๆนะครับผม อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับผมแล้วเราก็จะไม่ใช่เป็น ปลักปำใครก็ตามนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เกิดขึ้นก็คือเขามีเวลาตั้งแต่วันที่ 20 จนถึงปัจจุบันนะครับผมจนถึงมีเรื่องฟ้องล้มละลายยื่นขอล้มละลายนะครับกับสิงคโปร์เนี่ย เขามีเวลาชี้แจงเรามากขนาดนั้นนะครับผมแต่ในการยื่นขอล้มละลายเนี่ยเขาบอกเราแค่เพียงแค่ช่วงเวลาเดียวนะครับผมถ้าคุณเข้าไปดูในอีเมลคุณจะสามารถรู้ได้นะครับผมว่าช่วงเวลาที่เขาบอกเนี่ยเป็นช่วงเวลากระชั้นชิดมากนะครับผมไม่ได้แบบเป็นวันเป็นวันนะผมกระชั้นชิดมากๆนะสิ่งนี้ทำให้เราเห็นอะไรล่ะสิ่งนี้เราอาจจะทำให้เราเห็นว่าการบริหารสภาพคล่องอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดไว้การที่มูลค่าบางอย่างที่เกิดขึ้นของ zipmex อาจจะไม่ได้ทำให้เรา ชัดเจนขนาดนั้นนะครับผมอย่างน้อยที่สุดตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรกันแน่นะครับผม zipmex ไม่บอกความเป็นจริงทั้งหมดกับกลต. กลต.ใช้คำว่าดูจากข่าวมาอย่างเดียวคำชี้แจงที่ส่งหนังสือไปก็ไม่ได้รับกลับคืนมาอันนี้หรือคือความโปร่งใสนะครับผมเราก็ต้องมาใช้ question mark กว้างๆนะครับผมในครั้งนี้ ส่วนที่2ที่เลขาธิการพูดนะครับผมก็คือในการที่เข้าไปดูใน Trade Wallet เนี่ยเขาบอกว่า Trade Wallet ของตัว zipmex ในประเทศไทยยังอยู่ครบแต่ประเด็นก็คือในเมื่อ Trade Wallet อยู่ครบทำไมถึงปิดเหรียญบางเหรียญไป ประเด็นส่วนนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับผมที่ต้องได้รับคำชี้แจงจาก zipmex เพิ่มเติมนะครับผมและอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราต้องมาดูกันว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้ยังไงนะครับผมวันที่1สิงหาเนี่ยก็จะมีกลุ่มคนนะครับผมไปยื่นที่กลต.นะแต่ผมคิดว่าการดำเนินการของกลต.เนี่ยช่วงเวลานี้ค่อนข้างที่จะเรียกว่าช้าแล้วล่ะครับผม ในความเป็นจริงนะถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับผมสิ่งหนึ่งที่กลต.ควรจะต้องทำและก็ต้องทำให้สำเร็จนะครับผมคือการปิดการเทรดนะครับผมซื้อขายก่อนเลยนะครับหลายคนบอกว่าปิดการเทรดก็ไม่ดีดิอย่างนั้นเดี๋ยวเกิดปัญหาขึ้น คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับผมการปิดการต้องขออภัยปิดการ เอานำเงินเข้ามานะผมในระบบ เพิ่มเติมไม่งั้นปัญหามันจะไม่จบหรอกนะในเมื่อบางคนมองว่าเฮ้ย Trade Wallet ยังใช้ได้อยู่ทำไมเราไม่ใช้ Trade Wallet ล่ะปัญหาตรงส่วนนี้เนี่ยมันเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำชี้แจงของกลต.มันชัดเจนขนาดไหนเพราะเขาแค่บอกว่า เขาไปดูแล้ว Trade Wallet เงินอยู่ครบ จะใช้คำว่าเงินอยู่ครบไม่ได้เขาบอกโทเค็นอยู่ครบซึ่งตรงนี้เนี่ยควรจะต้องเปิดเผยว่าเขาไปดู Trade Wallet ตรงไหนเขาไปดู Hot Wallet เขาไปดูเอกสารเขาไปดู รูปแบบอะไรที่เขาสามารถบอกได้ซึ่งเขาไม่บอกส่วนนี้คือในช่วงเวลาที่คุณไลฟ์เนี่ยคุณสามารถที่จะ บอกทุกอย่างให้เราได้อะแต่คุณไม่ได้บอกให้เราชัดเจนนะคุณแค่บอกว่าจะ เรียก ผู้ช่วยเลขาใช้คำว่าเชิญแต่เลขาธิการบอกต้องใช้คำว่าเรียกนะครับ ทำให้เราเห็นว่า บางอย่างเนี่ย ทางกลต.อาจจะไม่ได้ ชัดเจนขนาดนั้นนะและสิ่งหนึ่งที่ คำถามที่ถูกถามไปนะผมว่ากลต.จะมี หนทางในการช่วยเหลือผู้ลงทุนยังไงกลต.ใช้คำเดียวว่าจะใช้กฎหมายนะครับผมซึ่ง ส่วนพวกนี้เรารู้อยู่แล้วแหละเราต้องใช้กฎหมายครับมันต้องมากกว่านั้นน่ะมันต้องใช้อะไรที่เยอะกว่านั้นซึ่งพอผมลองเข้าไปดูในส่วนของกลต.นะครับผมกลต.บทบัญญัติพระราชบัญญัตินี้นะกำหนดว่า มันมีบางอย่างที่กลต.สามารถทำได้นะครับผมก็คือการจำกัดสิทธิบางอย่างนะครับผมหรือทำอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นได้นะครับผม คืออันเนี้ยมันอาจจะมีเป็นบทบัญญัตินะครับผมที่ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้นนะแต่ เราก็พยายามไล่ดูนะว่าเอ้ยมีบางอย่างที่สามารถใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับผมในพระราชบัญญัติของที่ถูกใช้งานนะในมาตรานะครับผม ที่เกิดขึ้นนะ คือมันพยายามไล่ดูนะผมพยายามไล่ดูในส่วนที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมที่จะถูกใช้งานนะซึ่งมันก็ตรงหลายประเด็นนะครับผมที่มันสามารถใช้ได้คือบทบัญญัติของกลต. ไม่ใช่มีอำนาจเต็มแบบ 100% ขนาดนั้นนะแต่กลต.สามารถที่หยุดความเสียหายที่เกิดขึ้นได้นะครับผมซึ่งก็ต้องดูสุดท้ายแล้ว มันคือระเบียบราชการอะระเบียบราชการมันช้ากว่าระบบ Cryptocurrency นะผมอันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็อยากจะให้ทุกคนที่มีความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับผมพยายาม ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญนะผมมันเป็นประเด็นสำคัญยังไงรู้ไหมครับประเด็นสำคัญนี้คือประเด็นที่จะชี้วัดเลยนะผมว่าประเทศเราเนี่ย จะเป็นประเทศ แรกในเอเชียแปซิฟิกหรือเปล่าที่สามารถที่จะจัดการปัญหานี้ได้และเป็น case study ให้กับประเทศอื่นได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าในประเทศอื่นๆเนี่ยยังไม่มีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นนะ ในส่วนเอเชียแปซิฟิกนะครับผม หรือในกลตอื่นๆนะครับยังไม่ได้มีเคสแบบนี้เกิดขึ้นนะเคสที่เกิดขึ้นในเอเชียคือเกาหลีใต้นะครับที่เป็นโทเค็นที่เป็น coin นะครับของ Luna นะ Terra นะครับผมแต่ไม่ใช่ Exchange โดยตรงนะครับผมซึ่งอันนี้แหละเป็นประเด็นสำคัญนะครับผมว่ามันจะเป็นการวางบทบัญญัติที่ ทำให้ Exchange อื่นๆในประเทศเราเนี่ยสามารถ ตั้งอยู่ได้ หรือจะเป็นบทบัญญัติที่ทำให้เรารู้ว่ากฎหมายเราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์น้อยกว่า หรือไม่สามารถจัดการปัญหานี้ได้นะครับผมอันนี้แหละเป็นปัญหาใหญ่นะครับที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตที่เราจะมองเป็นลูกโซ่ก็ได้นะครับผม เรามีคนตอนที่ผมไป นั่งคุยกับ น้องที่ทำเพจสยามบล็อกเชนนะครับผมเขาก็พูดติดตลกนะผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ตลกจริงนะครับผมบล็อกเชนอ่ะมันคือสายโซ่ที่ผูกกันใช่ไหมครับผม อันนี้แหละที่เป็นสายโซ่จริงๆครับผมเมื่อ Terra ร่วงนะครับมันดึงทุกอย่างลงมาพร้อมกันหมดเลยนะครับผมและทำให้เราเห็นว่าปัญหาพวกนี้เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาที่เราไม่รู้อีกนะครับผมและซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย exchange ในประเทศไทยเนี่ยมันอาจจะมีตัวอื่นๆอีกนะที่เกิดปัญหาแต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าตัวไหนที่จะเกิดปัญหาต่อไปนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะเห็นในอนาคตอันใกล้นะครับผมคือ น่าจะมี coin หรือโทเค็นบางโทเค็นนะครับที่อาจจะหายทำให้มูลค่าตลาดร่วงอีกนะครับผมอันนี้ก็ต้องย้ำเตือนให้เรามาระวังไว้ด้วยนะครับผมส่วนประเด็นสำคัญอื่นๆเนี่ยเราต้องมาติดตามต่อไปนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วกลต.จะทำยังไงต่อไปนะ ไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีคนบอกว่า รู้จักกับเลขาธิการรู้จักกับผู้ช่วยเลขาธิการ ถึงทำให้ ได้อภิสิทธิ์พิเศษซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับผมคือหลายคนมันมีปากมันพูดได้นะครับผมซึ่งผมก็เชื่อว่าทุกคนคิดประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าจากการที่เราเห็นนะครับผมในตลาดนะครับผมว่าเฮ้ยทำไม Bitkub โดนสตังโปโดนล่ะแล้วทำไมตัวอื่นไม่โดนล่ะ แล้วทำไมเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้ล่ะกับตัวที่ไม่โดนอ่ะในข้อสงสัยที่บางคนต้องมีคำชี้แจงที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับผมคือบางครั้งเนี่ยคำถามบางคำถามเนี่ยมันไม่ตอบเขาไม่ตอบให้ตรงใจเราหรอกผมเข้าใจนะครับผมแต่บางสิ่งเนี่ยที่กลต.สามารถไลฟ์ชี้แจงได้เนี่ยควรจะต้องไลฟ์ชี้แจงในครั้งเดียวให้จบนะครับผมไม่ใช่ไลฟ์เพื่อโดนด่านะนี่ไม่ผมไม่โอเคนะครับผมก็สุดท้ายนะผมเราก็อยากจะรู้ว่ากลต.จะไปทิศทางไหนนะครับผมถ้า กระทรวงการคลังอ่ะหรือ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังไม่ได้ เร่งนะผมคิดว่ากลต.คงจะเงียบต่อไปอีกระยะหนึ่งเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมยังเอาใจช่วยกลต.นะแต่ผมก็ต้องพูดอย่างชัดเจนนะครับผมว่า สิ่งที่ทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ก้ำกึ่งนะกับ กฎหมายนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ